ครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ห่างหายไลฟ์สดกันไปนาน เพราะว่ามีเดินทางไป หลายจังหวัดนะครับ ตอนนี้กลับมาจันทบุรีก็อัปเดตหน่อย ก็เป็นสภาพ แปลงบ้านสวนกิ่งกระจรนะครับ นะ รู้สึกว่าล่าสุดเราจะอัปเดตในเรื่องทำใบ <laughs> ทำใบ ทำใบช่วงที่เป็นผลเล็ก ตอนนี้ใบมาเต็มสวนหมดแล้วนะครับ ลูกก็ยังเหลืออยู่นะครับ เกิน เกินคาดหมาย คิดว่าจะไม่ค่อยได้ผลผลิต นะครับ แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่ ตอนนี้สถานการณ์คือลมแรงนะครับ ตาม พยากรณ์อากาศเขา คาดการไว้ก็คือลมแรง สองวันนี้มาจริงๆนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างลม แต่จันทบุรีมาตามนัดจริงๆนะครับ ครับ โซนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ล่องลอยนะครับ บางต้นก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่นะครับ กิ่งแห้งๆเต็มไปหมดนะครับ อัปเดตแต่เช้าเลยนะครับ ไม่รู้ เอฟ ซี ตื่นหรือยัง <laughs> อัปเดตทิ้งไว้ก่อนนะครับ ก็ ทุเรียนใกล้แล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ก่อนสิ้นเดือนนะครับ ช่วงสิ้นเดือนเนี่ย ส่วนนี้ก็จะได้ ตัด รุ่นแรกไป นะครับ ก็อัปเดตกันนะครับ เอฟ ซี ก็มีร่วงนะครับ ร่วงเพราะว่าลมเนี่ยแหละนะครับ กิ่งฉีกไปเยอะเพราะว่าส่วนเนี้ยต้นสูงไม่ได้เต้าลูกนะครับ อย่างต้นนู้นน่ะ พวงมณีสูงๆที่เห็นน่ะ สุนู่นน่ะ อันนู้นนะครับ พวงมณีนะ สูงๆน่ะ ไม่ได้เต้าลูกก็ฉีก กิ่งฉีกไปนะครับ ร่วงสิบกว่าลูกอยู่ อ่ะ อาจจะดูร่วงไม่เยอะนะครับ ก็นี่ครับ ลูกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นก็ประมาณสองกิโลละ ลูกประมาณสองกิโล ครับ ลมก็อย่างที่เห็นนะครับ ดูลมนะครับ ลมบนจะเยอะนะครับ ข้างบนเนี่ย อย่างพอเราดูต้นหมากเนี่ย ลมบนเยอะก็ทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่ก็น่ากลัวอยู่ ครับ ก็นี่ครับ อันนี้ยืนอยู่บนบ้านนะครับ บนระเบียงชั้นสองก็จะมองเห็นมุมสูงหน่อย นะครับ บางต้นก็ใบเขียนๆอยู่นะครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นเหมือนเพื่อนๆทุกคนที่โดนลมกันนะครับ ใบเบยนี่ ฝั่งที่โดนลมก็หายไปเยอะอยู่ นะ แต่ใบชุดใหม่มา มาเต็มมากแปลงนี้นะครับ ก็คือเอาทั้งลูกทั้งใบปีนี้ นะฮะ ลูกบางต้นที่เราคาดการไว้อาจจะอยู่ ห้าหกสิบ ลูกอะนะครับ มันก็จะเหลือ สามสิบ อยู่เงี้ย นะ ในปีนี้นะครับ เพราะว่าใบไม่พอเลี้ยง นะครับ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันหน่อยว่า นี่อันนี้อยู่พับพลานะครับ พับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีก็ สถานการณ์ลม ที่เขาพยากรณ์ไว้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาตามนัดจริงๆนะครับ สองวันนี้นะครับ แล้วก็มันจะไป ภาคอื่นด้วยนะครับ ลมแบบนี้นะครับ ก็ตั้งรับกันหน่อย ก็แปลงสมาชิกของเราของซานโฮนี่ก็ร่วงเยอะนะครับ โดนลมนะครับ ทั้งใบร่วงลูกร่วงครับ ตอนนี้ นะ พอหมดฝนก็ มีลมเข้ามาอีกนะครับ ถือว่าปีนี้ทำทุเรียนยากครับ แล้วก็สถานการณ์แถวนี้นะครับ ทุเรียนไม่พอนะครับ เพราะเห็นข่าวหลายข่าวหลายสำนักเอาสถิติสวนทุเรียนที่ขึ้นใหม่ไปคำนวณว่าปีนั้นปีนี้ผลผลิตจะเยอะ เออ โดยเฉพาะปีเนี้ยทุเรียนล้นตลาดราคาไม่ดี นะครับ ก็อยากบอกให้สำนักข่าวต่างๆนะครับ มาลงพื้นที่ก่อนค่อยไปทำข่าวนะครับ โอ้โห แถวนี้ คนหาทุเรียนนี่เลิกกิจการไปหลายหลายคณะแล้วนะครับ เพราะทุเรียนไม่พอนะครับ ทุเรียนหากันไม่เต็มตู้สักวันหนึ่งเงี้ย หายาก อันนี้สถานการณ์ในแถวนี้นะครับ ไม่รู้โซนอื่นจะเป็นยังไง แต่แถวนี้เท่าที่รู้คือหาทุเรียนยาก เพราะปีนี้ทุเรียนน้อยจริงๆ แล้วก็เขาเรียกว่าแต่ละรุ่นไม่เสมอกันนะครับ ไม่สามารถตัด รุ่นเดียวได้เยอะๆ นะ ถ้าสำนักข่าวที่เอาไปลงว่าทุเรียนล้นตลาดราคาตกอะไรพวกนี้ น่าจะต้องเปลี่ยน นักข่าวท้องถิ่นใหม่แล้วครับ นะครับ อันนี้เราอัปเดตกันในกลุ่มเนาะ ในช่อง YouTube ในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย คือตอนนี้ทุเรียนหายากนะ บอกตรงๆเลยครับ แม้กระทั่งในกลุ่มเราเองเนี่ยนะครับ สวนที่เราถ่ายรายการกันเนี่ย ก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนที่จ้องจะตัดทุเรียนเนี่ยก็มาเฝ้าเลยอะ กลัวเขากลัวหลุดเหมือนกัน เพราะคนหาตัดทุเรียนเยอะ มาลุมอยู่ไม่กี่สวนเอง ที่มีผลผลิต นะครับ ราคาณตอนนี้ สองร้อยสิบ บาทขึ้นนะครับ สองร้อยสิบ บาทขึ้นอยู่ที่ว่า เอ่อ ความสวยของลูกแล้วก็ปริมาณที่เขามาตัด นะครับ สมาชิกในกลุ่มเราบางคนได้ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ นี่ตัด ที่สวนเลยแล้วแย่งกันด้วย นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีไปตัดเหมือนกันในสวนสมาชิกเรานะครับ แล้วก็มีตัดวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า เนี่ยไล่ไปก็จะเริ่มตัดทุเรียนกันเยอะในกลุ่มเรานะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆหลายคนทักมาว่าอยากจะขอกินนะครับ ขอกินทุเรียน แนวทางซานโฮโมเดลหน่อยว่ามันเป็นรสชาติยังไง <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าสวนไหนที่เขาจะพอแบ่งนะครับ ก็จะ ประสานงานให้ ให้ส่งกันฮะ ส่งกันเองนะครับ ต้องดูว่าสวนนั้นเขาจะมีทุเรียนพอกันไหมเยอะกันไหม นะครับ ลมบนจะแรง เพราะต้นหมากสูงๆเนี่ย โยกไม่หยุดเลยนะครับ ลมบนเนี่ย แต่ต้นนี้ก็ หายไปแถบนึงนะครับ เห็นไหมครับ เรามองเห็น ตรงที่เขาโยงเชือกชัดเจนมาก เพราะโทนโซนนี้กิ่งหายไปแล้ว เออ นะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะปีนี้นะครับ หัวเราะอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเครียด ทุกสวนไม่ต่างกันนะครับ นะ ดูลมนะครับ ดูลมครับ แต่ละสวนไม่ไม่ต่างกันนะครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กันเองนะครับ ชาวสวนทุเรียน นะครับ ไม่ได้เดินนะครับ เพราะว่าอยู่บนบนบ้านนะครับ ถ่ายท็อปวิวให้ดูนะ ก็แผนให้ดูกว้างๆแล้วกันนะครับ ใบสวยอยู่แล้วแปลงนี้นะครับ เขียวเข้มตลอดนะครับ ใบกับลูกพอๆกันตอนนี้ <laughs> นะครับ ก็ผลผลิตผลลัพธ์ที่คาดการณ์ปีนี้ก็ได้ไม่ได้ไม่เต็มที่กันนะครับ ทุกสวนนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าตั้งแต่โดนลม ตั้งแต่ sunburn แล้วกันนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ sunburn มาแล้วก็กระทบหนาวนะครับ ใบอ่อนมาโดนลมกันอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็โดนฝนอีกนะครับ รอบที่สี่นะ นี่รอบที่ห้า พอฝนเริ่มซาลมมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอ้โห ปีนี้นะครับ ทุเรียนเราเจอหนักๆทั้งนั้นนะครับ เรียกว่าใครที่ยังมีลูกคาต้นอยู่ติดต้นอยู่ หรือยังได้ดอกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถือว่าโชคดีเลยนะครับ บางทีบางทีมันก็ต้องพึ่ง <laughs> พึ่งโชคด้วยนะครับ ฝีมืออย่างเดียวไม่พอนะครับ ทำทุเรียนในยุคนี้นะครับ ใบสวยดอกเต็มต้น โอ้โห ติดลูกดีมากนะครับ ผ่านมาหนึ่งเดือนนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สมาชิกเราก็เป็นหลายส่วนนะครับ ที่เราถ่ายรายการนี่คือ โอ้โห ดีสุดยอดนะครับ พอโดนลมไปเนี่ย โอ้โห หน้ามืดกันเป็นแถวเหมือนกันนะ มันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะครับ อันนั้นก็ ก็ต้องยอมรับกันไปนะ เอฟ ซี นะ นะครับ ก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ลมแรงมาจริงๆ ตามที่พยากรณ์อากาศเขาคาดการณ์นะครับ ในพื้นที่ไหนก็เฝ้าดูข่าวกันด้วยนะครับ จะได้เตรียมตัวกันทันนะครับ บางสวนเนี่ยยังไม่ได้เต้าลูกก็จะได้จะได้เตรียมตัวกันทันนะครับ ว่าพยากรณ์อากาศเขาค่อนข้างจะแม่นในยุคนี้นะ ก็ต้องเรียกว่าเชื่อเขาไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตสวนในโซนอื่นนะครับ มีแผนเดินทางอยู่ อันนี้เพิ่งกลับมาจากภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือก็สมาชิกเราก็โดนฝนดอกร่วงหมดนะครับ กำลังเร่งทำดอกกันใหม่นะ โซนพิษณุโลกสุโขทัยนะครับ ที่เพิ่งไปมาเนี่ยทำดอกใหม่เลยครับ เอฟ ซี นั่นหนักกว่าเราอีกนะ หนักกว่าแถวจันทบุรีนะ คือเขาหนาวด้วยแล้วเขาโดนฝนเนี่ย หางยงหางแย้ร่วงเกลี้ยงนะครับ ยาดีที่ไหนก็ไม่รอดนะครับ ก็ถือว่าต้อง ส่งกำลังใจกันอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี เอาครับ ก็อัปเดตเพียงเท่านี้เพราะว่า แปดโมงเช้านะครับ มีสวนสมาชิกเราตัดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็อัปเดตให้ เพื่อนๆในช่องดูนะครับ มีใครอยากมีอะไรแลกเปลี่ยนกันก็พิมพ์ทิ้งท้ายไว้นะครับ พิมพ์คุยแลกเปลี่ยนในแชทได้นะครับผม โอเคนะครับ ไลน์นี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ